โตโน่-ปุ๊กลุ๊ก ควงคู่ ป่วน วิวาห์ลอบอเมื่อการสมรสกลายเป็นสมรู้ร่วมคิด เรื่องราววุ่นๆของคู่พระนางโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์และปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ วัชรตระกูล จึงเกิดนละครวิวาห์ฟ้าแลบเป็นเรื่องราวอลเวง เมื่อสาวสุดเฟียสอย่างปุ๊กลุ๊กเผลอตัวเผลอใจ เล่นจ้ำจี้กับหนุ่มมาดเฟี้ยวอย่างโตโน่แบบไม่ได้ตั้งใจ ค่ำคืนแห่งวันไนท์สแตนด์ของทั้งคู่ จึงนำมาซึ่งการวิวาห์ฟ้าแลบแบบไม่ทันตั้งตัว เพียงเพราะเธออยากปกป้องบริษัทและมรดกของแม่ ส่วนเขาก็อยากปกป้องเธอจากปัญหาและอันตรายรอบวงานนี้ วิวาห์ลวง รักหลอกจึงเป็นทางออกของทั้งคู่ ร่วมผสมโรงความสนุกด้วยทัพนักแสดงมากมาย อาทิพิชญ์นาฏ สาขากร แอริน ยุกตทัศน์ อัครรัตน์ นิมิตชัย ซูซานน่า เรโนน ไพโรจน์ สังวริบุตร จารุวัฒน์ เชี่ยวอร่าม ภริมรตา เดชอุดม โตนนท์ วงบุญ และอื่นนติดตามละคร วิวาห์ฟ้าแลบ ออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สอง สิงหาคมนี้ เช้าสดบันเทิงวิวาห์ฟ้าแลบ